ณ ห้องรับรอง 302 ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2565 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 โดยได้มีการประกาศรายชื่อ ผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในราชกิจจานุเบกษาแล้ว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ โดยทางจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีดังกล่าว ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์มีข้าราชการที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายรวมทั้งสิ้น 36 ราย นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจัดกิจกรรม ใส่บาตรหน้าจวนชวนอิ่มบุญนุ่งผ้าไทย ร่วมกันตักบาตรพร้อมสวมใส่ผ้าไทยใส่บาตรทุกเช้าวันพฤหัสบดี เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน ให้ประชาชนและเยาวชนได้เข้าวัดทำบุญตักบาตร รักษาศีลปฏิบัติธรรม เป็นการส่งเสริมรักษาประเพณีการทำบุญตักบาตรให้คงอยู่สืบไป นายสมพงษ์หอมสนิท นายอำเภอวังทองเป็นประธานพิธีเปิด โครงการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนตำบลวังพิกุลประจำปี 2567 เพื่อลดจำนวนอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลวังพิกุล ได้จัดโครงการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนตำบลวังพิกุล เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยมีเยาวชนนักเรียนโรงเรียนวังพิกุลวิทยาศึกษา และประชาชนชาวตำบลวังพิกุลกว่า 600 คนเข้าร่วมโครงการ และได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมการเดินรณรงค์ความปลอดภัยตามถนนตำบลวังพิกุล โดยการขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยเป็นต้น นายเตชะบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 2 ครั้งที่ 1/2567 โดยมีนายกฤษดาบุญลาศ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย และผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดและคณะเข้าร่วม ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 2 ประกอบด้วย 6 จังหวัด ได้มาพบปะแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น และประสบการณ์ในการดำเนินกิจกรรมของแต่ละจังหวัด เพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งงานของเหล่ากาชาดจังหวัดเป็นงานที่ต้องทำด้วยใจ อุทิศตนด้วยความเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจ กำลังสติปัญญาทุกองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชน และการมีส่วนร่วมของชุมชน นางปริษาปานพรหมท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานพิธีเปิดการอบรม โครงการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน เพื่อแก้ไขปัญหานักท่องเที่ยว ประจำปีงบประมาณ 2567 ทั้งนี้กิจกรรมอบรมจัดระหว่างวันที่ 13-14 ธันวาคม 2566 ซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 40 คน ซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอ 9 แห่ง และนับเป็นรุ่นแรกของจังหวัดพิษณุโลก ที่ได้รับการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิษณุโลก หรืออสทก โดยระหว่างการอบรมจะได้เรียนรู้ฝึกทักษะทั้งด้านจริยธรรมและจรรยาบรรณของอสทก โดยกองมาตรฐานและกำกับความปลอดภัยนักท่องเที่ยว เทคนิคการสื่อสารการประสานงาน และการสร้างเครือข่าย เพื่อให้อาสาสมัครการท่องเที่ยวและกีฬา มีทักษะความรู้ความสามารถ ในการสืบค้นหาข้อมูลการท่องเที่ยวให้แก่นักท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลก อาสาดูแลนักท่องเที่ยวและพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวต่อไป